อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับพามาชมตัวอย่างงานที่ส่งมาซ่อมนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุนะ จากการขนส่งเนี่ยเห็นไหม หนักมากนะครับเครื่องนี้ เห็นไหม เละเลย นะครับอันนี้คือเครื่องที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ นี่นะ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นี่ คือแบบยุบไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ด้านในนะครับแกนนะครับแกนมีแกนอ่า low pass filter กับแกน boost เอ็ม พี พี ที นะครับตัวนั้นหลุดเลยนะครับหลุดออกจากกาวแต่ไม่ได้ขาดหลุดออกมานะนะครับแต่กาวที่ยึดไว้หลุดเลยนะครับต้องแก้ไขวงจรด้านในด้วยแต่ด้านนอกเนี่ยก็ต้องแก้ไขเยอะเลยเนี่ยนะครับสภาพนี้เลย นะ หนักมากนะครับรอบนี้นะครับตั้งแต่เจอมาเอ่อคือเครื่องนี้เละมากที่สุดแล้วนะครับก็ เป็นที่ขนส่งนะครับลูกค้าแพ็คมาดีแล้วนะครับแต่เป็นที่ขนส่ง เพราะว่ากล่องอ่าน่าจะเป็นกล่องเดิมแล้วโฟมด้านในโฟมที่ประกบมาฟองน้ำเนี่ยก็เป็นฟองน้ำเดิมนะครับปกติมันก็ไม่น่าจะกระแทกแรงขนาดนี้นะครับเป็นที่ขนส่งก็ไม่รู้ว่าจะไปไล่เอาผิดกับใครได้นะเนื่องจากว่ากว่าจะมาถึงร้านนะครับก็ผ่านไม่รู้กี่สาขานะครับเครื่องนี้จำไม่ได้ว่าส่งมาจากไหนนะแต่กว่าจะมาถึงร้านเนี่ยนะครับมันก็ผ่านหลายสาขาย่อย ก็ไม่รู้จะไปไล่เบี้ยวกับใครนะ นะครับ ก็ขอไม่บอกบริษัทขนส่งแล้วกันนะครับก็เป็นเอกชนบริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้านะถ้าใครจะส่งเครื่องมาซ่อมนะครับขนาดกล่องเดิมของมันขนาดมีโฟมกันกระแทกอย่างดีก็ยังเจอหนักขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะส่งงานมาซ่อมนะครับก็ช่วยแพ็คกันดีๆนะไม่งั้นอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็จะไปไล่เอาผิดกับใครไม่ได้นะครับมันก็จะเสียเวลาเวลาไปไล่จับผิดนะครับแล้วก็อ่ะไม่รู้ว่าสาขาไหนเป็นคนที่โยนกล่องมันถึงได้เละขนาดนี้เนี่ยนะครับกล่องก็ยังอยู่สภาพดีแต่ว่าเนี่ยดูจากรอยแล้วน่าจะโยนแล้วก็เอามุมลงพอดีมุมลงพอดีก็โดนแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นที่การโยนด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้านะครับส่งมาแต่เครื่องแบบนี้ ฝาครอบตรงนี้นะครับปกติฝาครอบตรงนี้มันจะมีอีกชิ้นหนึ่งสีขาวๆแบบเดียวกันนะครับมันจะครอบไว้ถ้ามีฝาครอบตรงนั้นมาด้วยนะครับมันก็อาจจะไม่เสียหายหนักขนาดนี้เพราะว่ามันจะช่วยซับ แรงกระแทกไว้อีกทีนึงนะครับมันจะช่วยพยุงความแข็งแรงไว้อีกทีนึงมันก็อาจจะไม่หนักขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครจะส่งมาซ่อมส่งมาให้ครบนะครับปิดฝาครอบสายไฟมาด้วยนะครับมันจะได้นะช่วยเสริมความแข็งแรงมันจะได้ไม่เละขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะมีเครื่องที่มาแบบเต็มๆนะ เนี่ยพวกนี้อันนี้ฝาครอบก็ไม่ส่งมานะแต่นี่เห็นไหมเพียบเลยฝาครอบไม่ได้ส่งมา เนี่ยนะครับถ้ามีฝาครอบมันจะเป็นแบบนี้สองชั้นเห็นไหมฝาครอบด้านล่างมันก็จะช่วยซับแรงกระแทกได้อีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็อาจจะไม่หนักขนาดนี้นะ แต่นี่ฝาครอบไม่ส่งมาเห็นไหมเมื่อเจอแรงกระแทกเนี่ยมุมนี้เข้าไปปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ย ยุบเลยนะครับยุบหนักมากด้วยนะครับ ก็ หนักเลยนะครับหนักช่างด้วยนะเพราะจะต้องมาอ่าทุบเคาะปะปุอีกนะครับนะต้องดัดโครงคืนให้มัน คงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะได้แค่ไหนนะเครื่องนี้หนักมากนะครับยังดีที่บอร์ดด้านในไม่แตกเสียหายนะแค่แกนหลุดเท่านั้นเองนะครับแต่บอร์ด เมนบอร์ดไม่แตกไม่หักนะครับ เนี่ย ก็นะขนส่งนะครับไม่ต้องถามหรอกนะครับว่าบริษัทไหนขนส่งไหนโยนกันทุกบริษัทนะครับโยนอยู่แล้วนะครับเราไปห้ามเขาไม่ได้นะครับสิ่งที่เราทำได้คือ save ตัวเองป้องกันตัวเองโดยการห่อของห่อแพ็คอะไรมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีที่สุดคือกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมก็แพ็คมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าแพ็คของให้แน่นหนาแล้วก็ค่อยส่งมานะครับทีนี้ถ้าส่งมาแล้วก็ส่วนมากกล่องเดิมไม่ค่อยจะมีปัญหาแต่เพิ่งเจอเนี่ยนะครับตัวนี้กล่องเดิมนะมีโฟมกันกระแทกเดิมด้วยแต่โดนมาหนักนะครับเพราะฝาตรงนี้ไม่ได้ปิดมาด้วยโดนกระแทกเข้าไปมุมนี้มันเลยยุบเลย นะครับเนี่ยนะ ก็ถือว่าโหดเหี้ยมนะครับสำหรับเคสนี้ นะอันนี้เครื่องเพิ่งมาถึงนะผมยังเพิ่งแกะเครื่องเองยังไม่ทันได้ซ่อมอะไรนะครับ วัยรุ่นมาตีกันอะไรอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับก็ไว้เป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าใครจะส่งงานมาซ่อมก็อ่ะห่อของแพ็คของกันดีๆนะครับนะงานจะได้ไม่อ่าเสียหายนะครับโอเคก็ฝากไว้เป็นเคสตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ